สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต ขวดแก้วครับ ที่ผมซื้อมากองไว้ครับ นี่ครับ ผมมากองไว้ที่บ้านครับ ขวดแก้วก็ใส่ลังครับแบบนี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ ลัง เหล้าลังเบียร์นี่ราคาดีครับ อันนี้ผมซื้อรวมมาครับ ผมยังไม่คัดแยก ส่วนที่ผมแยกผมก็จะ ใส่ถุงไว้ครับนี่ ถุงเนี่ย ถุงแบบนี้ใส่ง่ายครับ ผมแนะนำ นี่ถุงบิ๊กแบ็กนี่ครับ แล้วก็เวลาเทก็ง่ายครับ ลงง่ายขึ้นง่าย เวลาเอาขึ้นรถ ถ้าใส่ถุงแบบนี้เพื่อนๆครับ ใส่ยากครับ เทยากครับ นี่ใส่ เวลาเราเอาขึ้นเนี่ยครับ ขึ้นก็ยาก เพราะว่าใส่ถุงแบบนี้ง่ายกว่านะครับ ผมก็มีหลายถุงอยู่ครับ อันนี้ลังครับ ส่วนนี้กระดาษครับ กระดาษผมก็ยังไม่ได้ส่งครับ เพราะว่ากระดาษลง ก็เก็บไว้ก่อน อันนี้กล่องเปล่า ลังผมก็จะเก็บไว้นี่ครับ นี่ครับ ส่วนพนักงานผม ก็รื้อโลเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ครับ แกะงานแกะโลแกะ เศษเหล็กอยู่ครับ อยู่ ทุ่งนาครับ ไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าผมไม่เก็บไว้เยอะ ถ้าพอขายนี่ผมขายออกเลยครับ ก็ส่งครั้งละประมาณ100กว่าลังครับ200ลัง ถ้า ใส่เต็มที่ก็ได้อยู่200ลัง กระดาษปัจจุบันนี่เหลือ2 บาท เองครับเพื่อน2 บาท 50 2 บาท 80ครับ ถูกมากๆ คนขายก็ช่วยลดราคาลงหน่อยนะครับ ก็ เห็นใจคนซื้อมากครับ คนซื้อนี่ ลงทุนน้ำมันค่าแรงอีก กำไรนี่ผมว่าแทบไม่เหลือเลยครับ นะครับ อันนี้ผมรับซื้ออยู่ 8 บาทครับเพื่อนๆ ผมก็ได้กำไรไม่กี่บาทครับ ถ้าใครสนใจเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็เอามาส่งผมได้ครับ อันนี้ผมก็ให้ราคาดีอยู่ครับ สอบถามราคาได้ครับ ลังเหล้าลังเบียร์ ถ้ามาส่งผมนี่ผมก็ซื้อให้ราคาพิเศษครับ แต่ถ้าผมไปรับถึงหน้าบ้านก็ผมก็คิดค่าน้ำมันค่าแรงผมด้วย ก็ถูกลงนะครับ ค่าแรงงานด้วยครับ เพราะว่าทำคนเดียวไม่ไหวครับ อย่างน้อยต้องมีคนงาน 2-3 คนครับ มาช่วยยกของ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอัปเดตลงใหม่นะครับ ก็คอยติดตามผมด้วยนะครับ